สวัสดียามเช้าครับผม เริ่มงานแต่เช้าเลยวันนี้ อยู่กับน้องน้ำเขียวเหมือนเคยครับ เหมือนเคย เอา เฮียบาส เอาให้เสมอได้อลูกพี่ ตรงนี้เขาจะปลูกกระต๊อบครับ เป็นกระท่อมเล็กๆ ตรงนี้น่วมหมดแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปหาน้องน้ำเขียวหน่อยครับ จารย์เท่ เท่ระเบิดระเบ้อ เอาตอออกครับตอนนี้ น้องน้ำเขียวสวิงไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ขุดดินไม่มีโหลด ก็มันก็น่าจะทุกคันเลยครับ สวิงไม่ค่อยจะมีแรง ไม่มีแรงเท่าจกหรอก ก็ตามสภาพครับ แค่ฟันหน่อยครับ รำก่อนค่อยลงงาน เอ้ย มันเหลือหน่อยเดียวนึง แสบเอาออกวะ เคียงแข้วเหรอ <laughs> มันเคียงแข้วครับ ไอ้ฮิงกันเป็นไร เป็นไรเขาเมื่อยฮิง เดี๋ยวมาดูสระลูกนี้หน่อยครับ เป็นจังได โอ้ ไอ้ฮิง ของมึงใช่ไหม ขี้ ใครมาขี้ไว้ตรงเนี้ย โอ้โห ไอ้นี่แน่นอนเลย เอาจอบมาด้วยนะ
เดี๋ยวอะไร
ไอ้ฮิงมึงใช่ไหม ฮะ มึงใช่ไหม
เดี๋ยวอะไร อันนั้นอะไรถามก่อน
ของมึงใช่ไหม
ฮะ
ของมึงใช่ไหม
ก็ไม่ใช่แล้ว
เย้ของใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องสืบหา
เฮ้ยไม่
เมื่อคืนใครอยู่บอกก่อนเรามา
ใช่เหรอ
เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ขี้เมื่อคืน
เมื่อคืนฮะ ใช่เหรอ
ใช่
ขี้หมาหน้ามันจะไม่ใช่นะ ไม่ใช่หรอก
ไอ้เจ๊โดนระเบิด
เออเกี่ยวขาขาดปะ
อะไรนั่นไอ้ขี้อยู่ป่านี้
เฮ้ยตานี้แหละเหยียบของไอ้ฮิงแน่นอน ไอ้ฮิงร่องไหนนี่ของมึงอะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ร่องไหน
แต่จำได้ว่าไม้เสียบไว้อยู่
อย่าเอาเรื่องนี้มาพูดเล่นนะ
จะกบ
ฮะ
ไอ้แซมเหยียบขี้เหรอ
เกือบเหยียบกับระเบิดนะ ของเสียมิมมันวะ อยู่ข้างสระ
กูสะ เขากินให้ดู
โอ้ อ่ะถือว่าใส่ปุ๋ยกันไป ไม่มีปัญหา มาเดี๋ยวมาดูตะตุงแต่งคูสากันหน่อยครับ นี่เดี๋ยวต้อง ได้ระดับปุ๊บลองเอาแมคโครมาดึงให้เขาอีก ตรงนี้นะ งานตรงนี้ วันนี้น่าจะเสร็จครับ เสร็จวันนี้แหละ แต่น่าจะ สายๆหรือบ่ายๆและดินนิดเดียวเอง ตรงนี้นิดเดียวเอง ไม่เยอะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ ถือว่าสายลูกนี้ สวยมากครับ สวยงามมากเลย เป็นสันเป็นสันเลยวะ
สันเลยสะ
ฮะ
สาเอาเป็นสัน
เบิ่งว่ะโอ้สวยมากเลยครับ
เออเอาไปจะใส่ก็ดีเลยนะ
เอาไว้ปลูกกันนะเนาะปลูกบ้าน
อ่า
ปลูกบ้านใต้น้ำปลูกบ้านริมน้ำครับ
กระท่อมกระท่อม
ถือว่าสระลูกนี้ โอเคเลยครับ
รับ
สวยงาม
ที่
ตามท้องเรื่อง อีกประมาณ 10%
กะว่าวันนี้เสร็จไหมเนี่ย
เสร็จครับ เสร็จวันนี้แหละ
แต่ว่ากี่โมงเสร็จ เอาให้กะ
bye bye
ไม่ถึงบ่ายให้กะ
bye bye ครับ เอาไปยังคือว่าบ่ถึงเอา
ดินเหลือน้อยๆบ่ล่ะ
ง่ายตอนไหนเอา
ประเทศทาง
เอา
แล้วก็แต่งคู่
อ่า
เออแรกพอดีเลย
เออ
แม่นบ่
แล้วก็มาต้องมาแต่งนี่อีกเนาะ เนี่ย
แล้วแรกนี่รถไถแต่งเองดิจัดให้เบิ่ง
แต่งยังไงเนี่ยขอบเนี่ย
อ๋อเฮ็ดสโลปพร้อม
เออ
อ๋อ แล้วโคยางมากกับเป็ดออกเลย
บ่เป็ดออกมันแห้งแล้วเนี่ย
ว่านจะว่างยายังไงว่า
ยัง
ว่านจะว่างยายังไง
วางยายัง
เบิดคืนเบิดเว้น
ยัง ฮะ
ตอนนี้กำลังมา
ยัง
หาซึก
วางยายังวะ
จะหูจุดหาซึกวะ
เฮ้ยหนีหนีหนี แซม
ยัง
แซมไปเล่นของหลักเนี่ย ดินมันเลยไปหลายบ่เลยไปคนหลายบ่
ล้างเนี่ย เลยจะไปปลายวะ
นักอยู่เนาะ
เออ เร่งเขาหาอะไร
เลยจุดน่ะ กว้างๆเลยเห็นไหม
เออ
สังเกตเบิ่ง
เร่งเขาต้นค่อยเลยนะ
เออ เลยกับต้นคอยเลย
เลย เลย
แต่ตรงนั้นเลยแห้ง
เลย เลยหลายอยู่เดี๋ยวบ่มีปัญหา มันเอารถไถปาดขึ้นได้อยู่ เสยขึ้นได้ ค่อยปาดลงขึ้น
เสย อะไรคือเสย
หลายอยู่ เอารถไถปาดขึ้นได้อยู่ แมคโครก็ได้ยากหรอก
นั่นน่ะไม่โคกันได้มั้งคือเก่าเลย
เออมันก็ต้องเก็บขอบให้คือๆก่อนแมคโครเก็บหลายดิ บักคำ
ถ้าบริษัทไปโค้งขับไปไถ
เอารถไถให้ได้คือๆไหมเนาะ
แล้วก็ละเอา
บอ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ